คุณผู้ชมคะเรามา happy birthday ให้คุณรุจศุภรุจกันดีกว่า
ดีมาก
นะคะก็อายุครบ สามสิบ ปีบริบูรณ์ไปเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนนี้เองนะคะ
ค่ะ
วันเกิดของคุณรุจนี่จัดงานไม่ธรรมดา
ทำไมอ่ะ
เขามีการจัดกีฬาสีเอาแฟนคลับมารวบรวมแบ่งเป็น สาม ทีมแข่งกีฬาสีเพิ่มความบอกว่าสร้างความสามัคคีกัน เราเคยเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างแล้ว แต่ว่าภายในงานรายละเอียดนี่มันมีเรื่องราวที่น่าสนุกน่าสนใจอีกมากมาย
โอเค
เราก็เลยส่งนะคะสายลับของเราไป
ค่ะ
น้องหนอนนันทวันนะคะจะไปซอกแซกในงานนั้นให้คุณผู้ชมได้ชมกันไปชมค่ะ
ถูกบังคับ
สวัสดีค่ะพี่แหม่มพี่ดอยแหมวันนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าน้องหนอนเนี่ยฟินฝุดๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะหนอนอยู่ที่อาม่า Soccer Club เนื่องในวันเกิดของหนุ่มรุจศุภรุจแฟนคลับเขาก็เลยจัดงานกีฬาซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นการรวบรวมแฟนคลับที่เยอะมากมายเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้นะคะบรรยากาศก็กำลังคึกคักคึกคักเลยทีเดียว จะเป็นอย่างไรนะจ๊ะเดี๋ยวตามเข้ามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ถูกบังคับและก็ขู่เสมอ ขู่ว่าฉันต้องระวังให้ดี บอกว่าฉันนั้นต้องยอมทุกที
พระเอกของงานในวันนี้ต้อนรับพี่รุจศุภรุจสวัสดีค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกเลย กับกีฬาสีสามัคคีทำไมปีนี้ก็ถึงจัดแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้คะเนี่ย
เป็นเพราะปีนี้เนี่ยเราครบรอบ สามสิบ ปีก็เลยทำให้แฟนๆเขาอาจจะอยากจะได้แบบงานที่แบบดูอลังการขึ้นมานิดนึง
เขาแบบมีการซ้อมหลายอย่างมากเลยรองคุณผู้ชมว่าวันนี้เนี่ยสนุกแน่นอน พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันขนาดนี้งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
แล้วมองอะไรกันมองฉันมาตั้งนาน แล้วมองทำไมกันมองให้มันน้อยๆหน่อย แล้วมองอะไรกันดู
พี่รุจคะได้ข่าวว่าบวย
ไม่บวยเขาผิดกฎ
กลับแล้วถือว่าผิดกฎแล้วเนี่ย
ใช่อดเลยโอ้แพ้
โอ้ยนี่จะได้ที่หนึ่งแล้วนะเนี่ย
แต่แพ้เจ้าของวันเกิดไม่เป็นไรค่ะ
แปลกๆอย่างนั้นนะ
น้องหนอนสีชมพูค่ะ สีชมพูเชียร์ด้วยนะ เป็นไงบ้างคะก้มๆเงยๆ
เราก็ทำเต็มที่แล้ว
ไม่แพ้ชนะไม่แคร์เอาสนุกมันมัน
ใครมันจะไปรู้ล่ะ
ไม่จะไม่รู้
ใครมันจะไปเข้าใจ
เกมต่อไปค่ะเตะบอลเข้าโกลถ้าสีไหนได้น้องไปอยู่ด้วยเนี่ยนะชนะแน่นอน
แล้วมองอะไรกันมองฉันมาตั้งนาน แล้วมองทำไมกันมองให้มันน้อยๆหน่อย แล้วมองอะไรกันดูแล้วใจไม่ดี แล้วมองทำไมกันดูไม่ดีเสียแล้ว
ที่คุยไว้ตั้งแต่ต้นอายป้าเขาอะ
ที่มันจะดีกว่า ใช้แววตาแปลกๆ
และตอนนี้ค่ะก็กำลังจะประกาศรางวัลเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยละกันนะคะว่าสีไหนเนี่ยจะได้อันดับหนึ่งไป
หักนิยามคำว่ารักสวยงามเสมอ ด้วยความรักที่ได้จากเธอ คำว่ารักนั้นคงไม่มีความหมายถ้าไม่ใช่มันไปกับ เธอ
นี่ขอบคุณน้องหนอนนันทวันมากเลยนะคะ
เลิศอ่ะ
นอกจากที่จะไปช่วยแบบว่าซอกแซกตามซอกซอยแล้ว
อืมอืมอืม
ยังจะไปร่วมแข่งกีฬากับเขาด้วย
ค่ะ ไปทำให้เขาเจริญรุ่งเรืองเนาะ
เออสีชมพูนางเข้าไปสีชมพูนะ สีชมพูชนะเลิศ
เออแต่นางทำทำทุกอย่าง
พังหมด
เรียกว่าเสียหมดเลยนะแต้มอ่ะแต่ยังชนะอยู่
นะคะนางเล่น ไอ้เตะบอลเขาก็ดูเตะกันง่ายๆนางเตะออกนะคะ
เออนางไม่เตะนางเตะออกไปโกนู่น
นี่ไงมันเป็นแบบว่าแรงถีบให้กับสีชมพูต้องพยายามมากยิ่งขึ้น
แรงถีบ โอ้ตายแล้วมีแรงถีบอย่างนี้นี่เอง่เออน้องเพิ่งเข้าใจ
ใช นะคะน้องหนอนคือแรงถีบนะคะ
โอ้ตายต้องขอบคุณน้องหนอน
ของทีมสีชมพูแล้วก็ Happy Birthday วันเกิดคุณรุจศุภรุจอีกครั้งหนึ่งด้วยขอให้แฟนคลับรักแบบนี้ไปทุกๆๆปีเลย
นะคะ โอเคนะจ๊ะอ่ะคุณพี่พร้อมยัง
ค่ะ